วันนี้ผมได้เตรียมเงินกว่า 41,120 บาทกับอีก 89 สตางค์เพื่อมาเปิดกาชาในเกม Naraka Bladepoint อันล่าสุดอันนี้นั่นเองนะครับนี่กล่องแดงเชียวนะครับผม ซึ่งกล่องนี้มีชื่อว่า Ignis Treasure นะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีของแดงอยู่ 2 ชิ้นนะครับผม ซึ่งในกล่องก็จะมีพัดแดงอันนี้นะครับผม แล้วก็เสื้อแดงของ Tarka Ji นั่นเองนะครับ โอ้บอกเลยว่าอย่างเท่ของต้องมีว่ะทุกคน ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะเอาแค่เสื้อกับพัดนะครับผม เราจะไม่เอาอาวุธลดยศดาวที่อยู่ตรงขวามือนี้นะครับ ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยเป็น staff นะครับ ซึ่งก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่า staff เนี่ยเป็นอาวุธที่ผมไม่ชอบนะครับ ปกติของลดยศดาวเนี่ยจะหมดตั้งแต่ 1-2 ชั่วโมงแรกนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 14 นาทีแล้วนะครับ ของยังเหลืออีก 24 ชิ้นนะครับ แสดงว่าเป็นที่ไม่ต้องการจริงๆนะครับผม แต่ระหว่างสุ่มเราอาจจะได้เป็นของแถมก็ได้นะใครจะรู้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าตัวละคร Tarka Ji patch นี้นี่ buff มาติด meta เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง buff skill F หรือว่า buff ulti นะครับผม F เนี่ยสามารถป้องกันนะครับผมแล้วก็กระแทกฝั่งตรงข้ามเป็นวงกว้างได้แล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะโซโล่เก่งแต่ว่าตอนนี้มีประโยชน์ใน teamfight แน่นอนนะครับผม ส่วน ulti ของเขาเนี่ยถ้าเกรดถึงระดับหนึ่งนะครับผมเราสามารถกด shift เพื่อเอาเข่ากระแทกแล้วกดคลิกขวาอีกครั้งนะเพื่อจาพนมใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม บอกเลยว่าท่านี้โคตรเกรียน พวกตัว support ทั้งหลาย patch นี้บอกเลยนะครับว่าเจอ Tarka Ji เนี่ยเล่นยากมากนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ผมจะเอามาเล่นให้ดูในคลิปนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเรามาสุ่มกาชาเพื่อตามหาชุดแล้วก็พัดแดงของ Tarka Ji กันก่อนเลยดีกว่านะครับ 12 กล่องแรกผมได้ฟรีมานะครับผมก็เปิดไปเลย ถ้ามันได้ง่ายนี่ก็คงจะแปลกมากนะผม ปกติเราสุ่มกาชาเนี่ยของแดงชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณแบบ 50 กล่องบวกๆนะครับ แต่ผมเห็นในกลุ่มนะครับผมบางคนเนี่ยเปิด 30 กล่องได้เลยครับ แล้วชิ้นแรกมาเลยนะผมลูน่าอาร์คธนูนะครับ และกล่องที่ 2 ต้องใช้โกแล้วนะครับผมก็มาเปิดแพ็คก่อนเลยสัก3แพ็คละกันนะครับผม 4 แพ็คไปเลยดีกว่า 48,000 โกนะครับ แล้วเราก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม 48,000 โกของเรา เอามาสัก 30 กล่องละกันนะครับผม 9,000 โกนะฮะ Let's go มาแล้วครับผมอีกหนึ่งทองนะครับ เห็นเลยครับผมแบบชัดเจนเฮ้ยอีกหนึ่งก้อนอ้อ2โกครับผม มาแล้วนะครับ accessory ของ Tarka Ji นะครับผม แล้วก็ภาพพื้นหลังสุดเท่มังกรแดงนะครับ ไปกันต่อเลยครับผมคลิกที่ 3 มาแล้วครับผม 3 4 โอ้อย่าบอกนะว่า 10 ม่วง ไม่ใช่มั้ง โอเค ไม่เป็นไรครับผมอย่าเพิ่งใจเสียครับ ไปต่อครับผม มันเป็นปกติของเกม Naraka Bladepoint ครับ ของแดงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่การันตีออกทุก 100 ครั้งนะครับ และเม็ดแรกสีทองมาแล้ว อุ้ยอะไรครับเนี่ยวงข้างหลังของศิลานะครับนี่นะครับผมการันตีจะออกในอีก 60 ครั้งนะครับและของทองอีก 23 ครั้งนะครับผมไปต่อครับผมคิดว่า 40,000 บาทน่าจะพอสำหรับชุด Tarka Ji นะครับโอ้โห10 ม่วงเหลือพี่ชายแล้วของซ้ำหมดเลย แต่เราไม่คาดหวังให้ได้ลดยศดาวนะครับผมแต่ว่าถ้าเกมใจดีอย่างน้อยแถมชุดน้ำให้ผมสักอันนึงก็ได้นะครับมันมีลดยศดาวอยู่2อันนะครับผมเป็นยศดาวสีทองกับยศดาวสีแดงนะครับ โอเคครับผมได้อะไรมาได้ accessory ของตัวเทสซานะครับผมแล้วก็ background ของ Tarka Ji นะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือ 24 ชิ้นเลยนะครับผม staff แดงนะครับส่วนชุดน้ำเนี่ยน่าจะเหลือมากกว่า 1,200 ชิ้นนะครับเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่น่าจะเป็นอาวุธรถยนต์ดาวชิ้นแรกเลยนะครับที่ขายไม่ออกตั้งแต่ 2 ชั่วโมงแรกนะครับผมในเกม Naraka Bladepoint โอ้โห10ม่วงเลยเหรอไม่ได้ง่ายๆนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปไม่รู้ว่ารอบนี้มีโอกาสได้ของแดงซ้ำด้วยหรือเปล่านะครับโอ้โหมาอีก 2 ทองครับผมได้อะไรมาครับเนี่ยชุดเหรออันนี้ชุดของตัวอะไรอะเทสซาใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ศิลานะครับ10ม่วงจัดไป skip เลยละกันโอเคครับการันตีจะออกอีก10ครั้งผมรอบนี้การันตีออกชัวร์ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ชุดหรือว่าจะได้พัดนะครับขอให้ได้ชุดสาธุเอา2อันเลยก็ได้นะครับ บางคนเขาเปิด10กล่องได้2ชิ้นก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ได้ชัวร์อันหนึ่งนะครับ เบอร์ผมว่าชุดผมได้กลิ่นชุด โม้ทำไมไม่ได้กูมาแล้วครับผมพัดแดงชิ้นแรกของเรา Emperor Flame Wheel นะครับผมเสร็จโจรโอ้แล้ว Wishing Legendary Cosmetic ด้วยนะครับสามารถเลือกของทองที่เราอยากได้นะครับผมชอบกิ้งก่าครับผมเอากิ้งก่าอันนึงนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของเรานะครับเพราะวัตถุประสงค์ของเราที่อยากได้มากที่สุดนะครับผมคือชุด Tarka Ji สีแดงอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดต่อจนกว่าจะได้ชุด Tarka Ji นะครับผมไปลุยอาวุธรถยศไม่สนส่วนแค่ชุดแดงตอนนี้ <laughs> ปั๊บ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 ชิ้นสุดท้าย1ทองครับผม โอ้ accessory อ้าวได้แล้วนะครับผมกิ้งก่าบนหัว เอ้า มาแล้วครับผมรถยศดาวชิ้นแรกเป็นเสื้อของวาลด้านะครับผมสีทองอันนี้เราสามารถไปตั้งราคาขายได้ใน Steam ด้วยนะครับทุกคนซึ่งก็ราคาหลักพันอยู่เหมือนกันนะครับสวยสวยสวยได้ของแถมมาละอันนึงว่ะแต่อันเนี้ยถ้าได้แถมมานี่คือแบบคุ้มทุนเลยนะ <laughs> ซึ่งจากที่ผมไปดูในกลุ่มส่วนใหญ่มานะครับผมคนที่จะได้ staff เนี่ยต้องเปิดอย่างน้อยประมาณ 30,000 บาทนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยสองแดงจบกันอย่างนี้ What มาแล้วชุด Tarka Ji อ๋อสองแดงเลยเหรอชุด Tarka Ji 2อันอะไรกันครับเนี่ยได้ไหมเพิ่มปีก1อัน 40,000 ไหม เราของรถยนต์ดาวมาให้อีก1อันไหม อ้าวครบแล้วเหรอครับเนี่ยผมเหลือโกเพิ่มอีกตั้ง10,000นะ <laughs> ได้ง่ายเกินโอ้แล้วผมเหลือเงินใน Steam อีกตั้ง 28,000 เลยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกครับว่า staff มันไม่ใช่อาวุธ meta ครับผมที่สำคัญไม่ใช่อาวุธของ Tarka Ji ด้วย Tarka Ji เนี่ยจะเล่นอยู่2อาวุธดีๆเลยนะครับก็คือดักคาตาน่ากับ Great Sword นะครับหรือจะเป็นเฮงซอสหรือว่าโพซอสก็ได้นะครับโอ้เขาเปลี่ยนหน้าตัวละครด้วยนะครับเนี่ยมันไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะเมื่อก่อนนะเราก็มาใส่เสื้อของเขากันเลยนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนี่ยเวลา defeat enemy นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับ Tarka Ji เนี่ยก็มีทรงผม skin สีแดงเช่นกันนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนผมของ Tarka Ji เนี่ยให้เป็นผมไฟเลยนะครับแต่ว่าอันนี้แพงเอาเรื่องนะครับแต่ไม่ได้เกิดจากการสุ่มกาชานะครับท่านผู้ชมมันเกิดจากการซื้อ2อย่างนี้เอาไปผสมนะครับผมแล้วก็ได้ของเลยยังไงล่ะครับซึ่งเราก็สามารถกดซื้อ buy ได้เลยนะครับผมรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 โกนะครับทั้งหมดซึ่งให้ผมเดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 7-8,000 นะครับและตอนนี้ผมมีโกอยู่ที่ 11,000 นะครับผมเท่ากับว่าผมจะต้องกดอีก2แพ็คนะครับท่านผู้ชมก็จัดไปเลยละกันนะครับผม2แพ็คครับผมว่าแล้วก็จัดไปเลยครับผม 30,000 โก confirm ครับผม เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่ทรงผมสุดเท่อันภาคภูมิใจของเราไปนะครับผมเสร็จแล้วเราก็สามารถมา set preset กันได้ด้วยนะครับทุกคนสามารถปรับสีของผมนะครับให้เป็นแบบตามที่เราชอบนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์ของผมเนี่ยมันเป็นประกายไฟอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นออกโทนแดงๆส้มๆหน่อยก็น่าจะเท่มากนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับโอเคแล้วนี่ก็คือ Tarka Ji แบบเซ็ตจัดเต็มของเรานะครับผมเรียกว่าแดงทั้งตัวเลยนะครับผมพื้นหลังยังเป็นสีแดงอ่ะโอ้โหโคตรแดงอ่ะมังกรแดงพื้นแดงหัวแดงชุดก็แดงแต่สลิงไม่แดงนี่ครับผมปรับสลิงให้เป็นสีแดงด้วยสีชมพูต่างหากล่ะเนี้ยนี่แล้วชุดเขาแบบสามารถเปลี่ยนเองด้วยได้นะครับผมโอ้โหอย่างเท่อะเป็นไงล่ะโอ้โหโอเคครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาเล่นกับพี่สวย Last Boot อีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่สวย
สวัสดีค่ะท้าดา
patch ใหม่นารากะครับผมวันนี้ผมอยากให้พี่สวยเล่นเป็นตัวละครคู่กับผมอะครับตาม story ในเกมนารากะเลยเล่นวอลได้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยถ้ากิจให้บอกให้เล่นเป็นกู้ได้เลยพี่พร้อมเสมอเลยค่ะ
โอเคครับผมวันนี้เราดูโอกันเหมือนเดิมเนาะชิวๆ
ได้ชิวๆชิวๆแล้ว
patch นี้ Tarka Ji เรียกว่า rework มาใหม่ด้วยนะพี่สวย F เขาเนี่ยเมื่อก่อนต่อยตัวเดียวเดี๋ยวนี้ต่อยหมู่ได้ด้วยนะ
อ่า เอาเหรอคือต่อยแบบหลายคนเลย
มีกระจายไปข้างหลังครับผม
มาทีเดียวต่อยหมดเลยอ๋ออ๋อก็คือถ้าวิ่งมาแบบหลายๆคนคือปึ้งทีเดียวหมดเลย
ใช่ครับผมแล้ว ulti เขาเนี่ยมีลูกเล่นเพิ่มด้วยก็คือเวลาแบบกด shift อะเมื่อก่อนมันจะแบบผลักเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าเอา ulti 2มามันเอาเข่ากระแทกเลยนะ
โอ้จึ้ง ไงอะ อ่ะ อ๋อ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปโชว์ให้ดู
กิจต้องทำให้พี่ดูแล้วแหละ
ได้ครับผม
เออเดี๋ยวกิจจะโซนโอเคกันนะ
โอเคครับนี่มีคนมุงเต็มเลยพี่สวยเราโดนเล็งแล้ว
กิจต้อง กิจต้องเลือกตัวใหม่กิจต้องเลือกตัวใหม่ให้มันเป็นท่านั่งอ่ะให้มันเป็นท่านั่งอันนั้นน่ะ
เลือกตัวใหม่อะครับ
กิจต้องกดตัวอื่นแล้วก็กด Tarka Ji รอบนึงอ่ะแล้วกด Tarka Ji ให้มันเป็นอันนี้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยมันกดสติกเกอร์ใส่เราพี่สวย นี
เออจัดการมัน
่ โอ้โหมีผมไฟด้วยเป็นไงล่ะมันไหว้เราเลยอ่ะพี่สวย
จัดการเออโอ้มันว่ายเลยมันว่ายเลยมันว่ายเลย
มันแบบยอมแล้วอ่ะพี่สวยเกมนี้ผมมี
เออนี่แหละ
challenge นะครับพอดีผมไม่ค่อยเล่นตัวน้ำไงแล้วแบบผมได้ชุดรถยนต์ดาวแต่ผมสุ่มกาชามาทีนึงเอางี้ไหม
เฮ้ย อุ้ย อันนี้
ถ้าสมมติเกมนี้พี่สวยเดาถูกว่าผมฆ่าได้กี่ตัวผมจะส่งชุดนั้นให้พี่สวยเลยแบบฟรีๆ
โอ้ my god กิจมันจะดีนะโอ้ยมันจะดีเหรอ
ดีครับพี่สวยลองเดาดูครับผมว่าผมเล็งไว้กี่ตัว
เอากลมๆแล้วกันพี่เชื่อว่ากิจทำได้พี่ว่าไม่มากไม่น้อยไปพี่ว่า10อะ
โอเคครับผม
พี่ทายว่า 10 อุ้ยมีคนนะกิจมีเบลตี้ด้วย
ได้ครับ เอาเลยไหมล่ะ
ใช่กิจต้องทำให้ได้นะเพื่อพี่โอเคไหม
เฮ้ยพี่สวย Tarka Ji ตัวนั้น Tarka Ji ตัวนั้น
โอเคโอเคเอามาดิ
มัน F มัน F มัน
เอามันจริงดิ
F
เอามาจริงดิกิจเอามาจริงดิ
ผมงั
เอาเลยทาคาจิเอาเลยกิจเอาเลยกิจเอาเลย
ด เอาเลย พี่สวยต้องช่วยผมด้วยสิ
โอเคได้พี่ช่วยอามาสามัคคีคือพลัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแปลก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 มันกิ้งรัวๆเลยเอ้ยเพื่อนมันมาแล้วพี่สวย
สามัคคีคือพลัง อะไรยิงอะไรคะยิงอะไรคะ ยิงอะไรคะวิอีหลังนี่
เอามันให้ตายก่อนเอามันให้ตายก่อน
กิจ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคสวยข้างหลังมาข้างหลังมา สวยครับสวยครับทำไมอาวุธเรายังขาวอยู่ผมตามอยู่
อ๋อ พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ มันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
อุ๊ยพี่อยากได้ปลาเม็ด นี่
งัดครับ
มากิจรอดกิจรอดพี่เป็น cover อยู่ cover อยู่กิจ
สวยครับพี่สวยไป2ตัวแล้วนะ
อุ้ยกิจพี่ขอโทษ
อย่างนี้อาจจะแบบไม่ถึง10 นะครับ
เดี๋ยวพี่จะ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เซตเดี๋ยวกิจตบนะโอเคปะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่เราต้องเซตใช่เราต้องเซตระบบเซตระบบใหม่
เอา <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมอยากได้อาวุธ Tarka Ji จังเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กิจถ้ากระเจียวบล็อกค่ะ
สวยครับ
กิตอ๋อพี่ตีไม่โดน
นี่ไงอาวุธ Tarka Ji มาแล้ว
ไหนคืออะไรโอ้ยโอ้ยมาทุบหน้าพี่มาทุบหน้าพี่เกาหลี
ผมงัด เดี๋ยวผมจัดการมันเองพี่สวยตัวเนี้ย
อุ้ยไหนอ่ะ ขอดูหน่อยอุ้ยพี่อยากเห็นมีดบินแดงอ่ะหน้าตาเป็นไงเนาะ
มีไหมมีไหมมีให้ผมหรือยังอุ้ย
ไม่มีเลยโอ้ยกิตพี่ช่วยอยู่พี่ cover อยู่
นี่พี่สวยดูดิท่า F เนี่ยเป็นไงท่า
เอออุ้ยต่อยอุ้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 ยเลิศเลิศเลิศ
F ใหม่เท่ไหมล่ะ
วิสเลิศอ่ะ
โอ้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 
โอ้เจ็บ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  บักคุณแม่อ๋อ บักคุณแม่ปาน้ำ
ไอ อุ้ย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 มีปิ๊งปิ๊งมีปิ๊งปิ๊ง
มา step จึ้งมา step จึ้งอ๋อกิตมา step จึ้งมาก
จึงมากจึงมากจึงมากมาก
กิตเอานี่ ขอเติมแล้วก่อน เออเอฟอะอยากเห็นเอฟอีกอะอยากเห็นเอฟอีกอะ
นี่ครับดูครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงโอ้โห
โอ้อุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงมากอุ้ยเอฟเฟกต์จึ้งมาก
โอ้โหแล้วเอฟเฟกต์แบบ สุดจัดอันนี้ยังไม่ได้ ulti นะเดี๋ยวรอดูถ้าแบบ
มันต่อ
เอาเข่าชนนะ
มันต่อ combo ได้ปะสมมติต่อยปุ๊บต่อ combo ต่อได้เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นท่าคลิกขวาท่าใหม่ไม่น่าต่อได้ครับแต่ถ้าเป็นคลิกซ้ายอ่ะคือมันแบบแบ่งเป็น 2อันเลยพี่สวยเราจะสามารถคลิกซ้ายก็ได้หรือคลิกขวาก็ได้
อืมแล้ว damage จะแรงเนาะ อ๋อ
ถ้าคลิกซ้ายเราก็ต่อ combo ได้ไงแต่ถ้าคลิกขวาก็คือแบบเหมือนจบอ่ะ
อ่า damage โอเค
แต่ว่ามันจะเป็น AOE ซึ่งดีต่อ teamfight
อืม
คือเมื่อก่อนทากาจิเนี่ยเป็นตัวที่แบบเล่นเดี่ยวดีเล่น
เก็บต้องโดนใช่
trio ไม่ค่อย work อันเนี้ยเขาปรับมาให้เล่น trio ดีขึ้นเฮ้ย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 เสียงอะไร
อ๋อ แอเรียลแอเแอเรียลไออย่าง เอาซิเอาซิเซตระบบ
นี่ไงเกาะม่วงเหรอเกาะม่วงเหรอเกาะม่วงเหรอ
เซตระบบ เซตระบบเซตระบบ เซตระบบ เซตระบบเซตระบบมันวิ่งเก่งอ่ะบอทมันดอทเก่ง
โอ้โหเก่งจริงเก่งจริง
ไป ปากิด พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วบัก
นี่ไงผมต่อยซ้าย
กิด เออลัดลัด
ผมฟัน
ตามพี่ตามพี่ตามบักบักบัก
ผมขวาเอ้ย แปลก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 
บัก กิดบัก กิดพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
โอ้โอ้พี่สวยผมจะตายแล้ว
พี่ขอโทษ
โอ้สวยครับฆ่ามันเลย
ระวังหลัง
เอาเลยละกัน อีกทีโอเคไป
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
ปั๊มครับปั๊มปั๊มปั๊มแถวนี้น่าจะมีคนครับผม
กิดนู่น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 กิดจัดการมา
เฮ้ยพี่สวยข้างหน้าเรา เอาเลย
กิดพี่ไม่พอ
จัดการ
เอามาดิ โซโซโซ
ขวา
โซ
ซ้าย
ลาไปดู โซโซอุ้ย
นี่ไง
ไม่ได้มันดู
นี่ไงโอ้โหท่าเยอะด้วยนี่ไง
แล้วมันดอทเก่งไปปะ
มาอีกมาอีกมาอีก
กินไม่มีตัวนึง ตัวนึง เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
นี่ไง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหัว
เขียวๆเนี่ย
เฮ้ยตัวเขียวนี่นา แพนด้าตัวเขียว เอามาเนี่ยมันดอทเก่งไปปะ
บอทมันโหดอ่ะ
อุ้ยกิน5ตัวแล้ววะอุ้ยติกินมีคนมาตีพี่
โอเคพี่สวยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาไวด้วยเอาเบนไหมครับเอาเบนไหมเอาเบนขู่ไว้ไหม
รอบเลย อ๋ออย่าพี่ซื้อไว้ดีกว่า
ผมซื้อให้ผมซื้อให้
กินมันอยู่ข้างบน
ผมซื้อเบนมาแล้วผมซื้อเบนมาแล้วพี่สวยไม่ต้องห่วงครับผมพร้อมไร่
กินไปอยู่นี่ มาเอามาพี่ก็พร้อมรานอ๋อพี่ก็พร้อมลายแล้วกิดมาพี่มาแล้ว
ผมออก น่าจะคนน่าจะคนอันนี้น่าจะคนผมเบนเลยละกันผมเบนผมเบนผมเบนแล้ว
มา ใส่ เอาเลยกิดน้องกิดอ่ะน้องกิดอ่ะ
ผมเบนแล้วผมเบนแล้วพี่สวยเอามาเลยครับสวยอุ้ยอะไรทองทองอ่ะพี่สวย
วัก อุ้ย อุ้ยเอามาแล้วกิดเอาแล้ว
เบนเราเบนเราเบนเราพี่สวยจัดการมัน
เอาแล้วโอเคโอเคจัดการมันอะไรคะ Let them know fear
ผม ulti ผม ulti แล้วผม ulti แล้ว อุ้ยสวย
กิดอะไรกิดอะไร
ไม่ทัน ผมไม่ทัน
โอเคพี่ตามพี่ตาม
ผมจะ
Let them know fear กิดเอาเลยกิด
ผมเข้ากระแทก
เอ
เรียบร้อยตาย
อ
มาดิ
กิดอะไร
เข่ากระแทกครับเฮ้ยพี่สวยผม หักคอผมหักคอผมหักคอเอาอย่างนี้ก็เอาไปอีกหนึ่งชาร์จเลยละกัน
Let them know fear กิดอะไร โท
ไอ้มันควันพี่สวยมันควันมันแมวมันควันมันจะเอาผมมันจะเอาผมเอาผม
กิด พี่มีแดนนะกิด เอาเลยเอาเลย
โอ้อะไรอะ
เอาเลย
เอาอะไร อุ้ยคาตาหน้าทอง เฮ้ยพี่สวยมีคนฮุก
อุ้ยมันล้างกลับมาล้างแค้นกิดมันกลับมาล้างแค้น
เดี๋ยวผมจัดการมันเองผมขอ 1-1 ผมขอ 1-1ผมขอ 1-1มัน
มังกรทองอะไรไม่ทำแบบนี้ ได้เลยกิดโชว์เลย โชว์มันดูโชว์มันดูความผมยาวความผมจึ้งของเรา นี่แหละ
เดี๋ยวจะปิดฉากมันด้วยการกด F ตีกูสิ
เอาสิเอาสิ อุ้ยตีมันไม่
มันไม่ตีผมอ่ะ
มันรู้เยอะมันรู้เยอะนะ
อุ้ยแอดโอ้โหมันรวยจัดเลยแอดวานซ์กรุ๊ปฮิว
เพื่อนไปไหนอะอุ้ย thank you ค่ะ thank you อุ๊ย ไม่รู้พี่เห็นอะโอ้ยมันเต็มอะ
แล้วมันเต็มได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้ยังไงนี่อยู่เลยเราเข้าไปทันหรอ
พี่แอบเห็น โอ้มันไม่มีโอ ใช่ดักตรงนี้แหละมีคนเข้าไหม
เอามันตรงนี้แหละจะไม่ออกตรงนี้จริงๆหรอ
เดี๋ยวพี่ดูก่อน ใช่ใช่พี่ดูก่อน ไม่มีนะวิญญาณก็ไม่ออกคนก็ไม่ออก
โอเคครับงั้นไป challenger กัน
กิดมันออกมากิดกิดกลับมา
จริงเหรอจริงเหรอ
ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยถูกต้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสู้มันสู้มัน สวยไหวหรือเปล่า
บักกิด
ผมจ่าย ulti นะผมจ่าย ulti แล้วนะ
ไม่ไหวไม่ไหวกิดกิดมันชุดแดงเหมือนกันกิดมันชุดแดงเหมือนกัน มันเป็น combo พี่ไอ้นี่มันเราเลยมันเราเลยแต่มันมีชุด
อุ้ยโอ้ยโอ้ยมันอุ้ย
Let them know fear กิดเอาดิ บักค่ะ
ตายหนึ่งครับ
กิด
พี่สวยผมจัดการมันเอง
กิดท้าแฟนมันกิดท้ากิดท้า
ทำอะไร หักคอพี่สวยหักคอแล้วเอ้าชาร์จเลยดิอย่างเงี้ย
Let them know fear หักคอไอเทงหักคอไอเทง
นี่ไงทำอะไร
เลิศมากอุ้ยมันจะมา combo เหมือนเรากิด
มันจะหักคอพี่สวยใช่ไหมล่ะฝันไปเถอะ
ใช่อุ้ยมันเป็นวันด้าคุยกับน้ำเหมือนกันเลยเมื่อกี้
อ๋อเป็นเซตเดียวกับเราเลย
ใช่ มันเซตเดียวกันเซตเดียวกันมันอยู่ไหนล่ะอยู่กับมันนี่แหละพี่ว่า
อุ้ย 10 kill แล้วอ่ะสงสัยต้องไม่ kill ไปเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ
อุ้ยเอาดีๆกิด 10 คิวแล้วตอนนี้เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ากิดทำได้
แต่พี่สวยเดาไว้10นะถ้าผมฆ่ามากกว่านี้พี่สวยจะไม่ได้นะ
อะฮะได้เลยกิด ถ้ากิดว้างกันแล้วก็
<laughs>
กิดจะมีโอกาสได้คิวต่อไปแน่นอน
อ้าวแย่งให้ได้นะครับทากาจิ damage เยอะกว่าวาด้านะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยมาเลยเดี๋ยวดูเลย ไปไหนเอ่ยกิดมาซื้อของ
เจอแล้วจ้าเอ้า
มัน
เพลินเลยดิพี่สวยผมพร้อมผมพร้อม
Let them know fear คุณแม่กิดอย่าลาพี่นะกิดอย่าโอ๊ยกิด
<laughs>
Oh my god กิดทำแบบนี้ทำไม
เฮ้ยทำไมมันไม่มีเกาะสักตัวเลยอ่ะพี่สวยเอ้าตายเลย
เหมือนไปเหรอ มีเวทปะ มีเวทปะ อุ้ยของเยอะมาก
อุ้ยเจ็ดทองเจ็ดทอง
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
อุ้ยวอลเฟสโอ้โห
กิดกันเองเรา11ได้เนาะก็เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ตั้งตัวไง
ได้ครับ
กิดมันมีคนยืนอยู่กิดกิด
ผมเบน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 เอ้ยพี่สวยมันเบนไม่ได้พี่สวยตรงนั้นมันเบนไม่ได้
มันยืนอะไรมันยืนคนเดียว กิดกิดมันยืนคนเดียวเลเซอร์ชุดใหม่กิดอ๋อ อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเป็นอาการเป็นไงพี่สวย
กิดมันอยู่โอ้ยมันมีสองคนมันมีสองคนมันมีสองคนกิด
เฮ้ยผมว่ามันต้องเป็นของอะไรแน่เลยพี่สวยเฮ้ยผมสอง
Let them know fear
อุ้ยสวยอย่างนี้อุ้ย
โต
โอเคสุดยอดครับ
ขอบคุณมากกิด ขอบคุณมากกิด Let them know fear ค่ะคุณอา โตเอา
พี่สวย <laughs> เมื่อกี้เห็นนะ
กิด อะไรปากตะกร้าอะไรปากตะกร้าอะไรล่ะโอ้ยกิดมันอย่าทำกิดจะทำมันกิดทำมันกิดทำมัน
เอาเร็ว เอาวาร์ปเฉย โอ้โห
เออ
เฮ้ยลองยืนให้สุดสิพี่สวยผมอยากรู้ว่ามันจะได้อะไร
โอ้ my god ลอง มา
เฮ้ย
ใช่ปะนี่ไงอุ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย dagger ทูมเจดแดงเจดแดงพี่สวยเจดของ dagger พี่สวยมี
มันคืออะไรอ่ะ
dagger ปะ
หรอไม่มี
หาเจ็ดโกงเจ็ดโกงเจอพี่สวยเจอจริงเจอจริงมันเหล่าของอยู่ผมยิงผมยิง
โอเคโอเค เอาเลยกิจเอาเลยกิจกิจสู้มันเดี๋ยวพี่ cover เอง เดี๋ยวพี่ cover เอง
F แล้วไซล่า F แล้วตีผมสิจ๊ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอะไรคะอะไรคะ
เฮ้ยมันเป็นเทสซานะพี่สวยเฮ้ยพี่สวยมันมีเดด
อะไรคะ ฟัก
ฟลู
Let them know fear โซ
ผม ulti แล้วผม ulti แล้วผม
โซ
ulti แล้ว
โซโซกิจ อุ้ยมันอันตีสองอุ้ยอุ้ยอะไรคะอะไรคะ
โอเคโอเคโอเคผม ulti อยู่ผม ulti อยู่ไหวครับไหวไหวไหวมันอยู่ไหนอะ
กินไหวปะไหวปะ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
พี่สวยผมจะลาผมจะเอามันผมจะเอามันผมพุ่งไป
โอเคโอเค จะไปเอามันกิจเอาพี่ดีกว่า
เตะแล้วผมหักคอมันผมโดนชามพี่ สวย
Let them หักคอไอเทง
ผม F ผม F
หักคอไอเทง
นี่เนี่ยโดนกูดิ
โอ้
โดนท่า F ใหม่อุ้ยผมโดน
หักคอไอเทง
stun ผมโดน stun ผม ulti จะหมด
ไม่เป็นไรกิจเดี๋ยวพี่จัดการที่เหลือเอง
ผมงัดครับ อุ้ยมันไม่ตกลงมาล่ะอ๋อมันโดนล้ม มาสิจ๊ะ
และอีนางนี่สารและแหนดหลบกูดีนักนะ อ๋อ กิจ โซ่ กิจ บัก
อุ้ยแต่ก็รอด้วย
อ๋อกิจวาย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 นี่มันเป็นเทือนนี่ว่ะ
ยิงไม่โดน
ฟักอ๋อ กิจเฮ้ยไปไหนกิจอย่าไปฆ่ามันกิจอย่าไปฆ่ามันกิจอยู่ไหนกิจอย่าโอ้ยกิจโอ้ยอ๋ออีดังนี่อุ้ยทำไมพี่ได้ดูดเลือดตลอดเวลาเลยอะ
มันตายแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับแพทใหม่
เพราะพี่อีนี่แน่เลยอะเยเทมแดงอะ กิจอย่าทะกิจไม่ กิจโอ้ย
ไอ้พี่สวยผมตายผมตายผมตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเคโอเคโอเคลาไปก่อน
เจ๊ได้ครับผมตายอยู่ข้างบนเฮ้ยมันจะเข้าวงปะเนี่ยเอามีวงให้เข้าเฉยเลย
ไหนอะ ไปเร็วเร็วเร็วลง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 
ไม่เป็นไรครับตีสุดท้ายแล้วถ้ามันเข้าเราก็เจอตรงนั้นอยู่ดี
อุ้ยสลิงพี่หมดอุ้ย พี่โตแล้วพี่โตแล้วพลาสติกพี่
เฮ้ย เฮ้ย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 
กิจ ได้
เฮ้ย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 
กิจพี่กินอยู่พี่กินอยู่พี่กินอยู่
เอา แฮร์รี่
บล็อก มันไม่ยอมไม่อยากกิจ อ๋อกิจมันแสบพี่อีดอกทองนี่
เฮ้ยพี่สวย ulti ได้นะถ้าไม่ไหวอ่ะเฮ้ย
กินไปไหมกินพี่กินอยู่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 
เฮ้ย มัน ulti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 
อ๋อมันคือเต่า ซื้อแงอะไรมึงซื้อแงอะไรไอ้
มันเล่นยากจังวะ Tarka Ji เนี่ยโอ้
กิจมึงซื้อแงอะไรอีดัก
ผมหักคอมันเฮ้ยผมโดนเยอะผมโดนโล่ผมโดนโล่
พี่เขาว่าอยู่กิจ
ผมเบ่งบุ้มบุ้มบุ้มนี่ไงเท่ไหมล่ะโอ้โห
เลิศกิจเลิศกิจเลิศ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
บัก อ๋ออีนางนี่และอีนางนี่มันอุ้ยใส่พี่มึงรู้จักรูแดงไหมอีดอก
เฮ้ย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  เฮ้ยจับจัดพี่สวยจับจริง
นี่มึง โหเลย
เท่ไปไหมอ่ะ
มาดูสิมัน
เฮ้ยผมเจอแล้วพี่สวยอยู่นี่
แต่ชีไอเห็ดเต่าชีไม่ยอมมาสิ กิดอย่าลืมนะ
2-1เอง
กิดเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนอ่ะวิ่งมาตรงนี้นะ อุ้ยเลิศเลิศเลิศกิดเลิศกิดเลิศ Tarka Ji เลิศ Tarka Ji เลิศกิดต่อยโอ๊ยต่อยแรงมาก้
ตายหนึ่งแล ว
ต่อยแรงมาก เอาละคะ
พี่สวยเอาโล่มันออกให้หน่อยสิสวยครับ
เอาค่ะ โอเค
กว้าง โอเค
นะคะ
2
เอาล่อออกแล้วกิด let them know ไปเอ้ยอ้าว
3
กิดสู้สู้กิดสู้ตายกิดไว้ลายขี่ควายชนตู้กิดสู้สู้วิกิดทำได้ไงอะ
โอเค โดนคอมโบงัดรัวเข้าไป
Let them know fear
พี่สวยครับผมมีอะไรจะบอกครับ
สารภาพรักเหรอ
เอ้ยไม่ใช่คือตอนแรกอะผมแค่เล็งไว้เฉยว่าให้คิวเกิน10ตัวแต่ผมมาโกหกพี่ก็สงสัยว่าต้องคิวครบ10
เอ้ย อ๋อโอเค อ๋อ อันนี้นี่แล้วกิจจะมาแกล้งพี่ทำไม
ก็แบบอยากรู้ถึงความตั้งใจไงก็กะจะให้พี่สวยอยู่แล้วแหละถ้าพี่สวยพาผมคิวเกิน10อะ
คือหมายถึงว่า คือหมายถึงว่า เราอยาก อ๋ออุ้ยกิจเอาดีๆไม่เอาพี่เกรงใจ
ไม่เป็นไรครับ
มันไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นของขวัญสำหรับการมาเล่นด้วย
คือพี่ทายไม่ถูกอุ้ย เอาเหรอได้เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวไว้ส่งให้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าพี่ได้มาปุ๊บเดี๋ยวพี่ใส่มาเล่นด้วยเลย
ได้ครับผมอย่าลืมเอาไปแต่งสีด้วยนะครับอยากเห็นของสวยของงามงั้นขอบคุณพี่สวยมากนะครับที่มาเล่นด้วยในวันนี้เองนะครับผมคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะเล่นกับใครก็นึกถึงพี่สวยคนแรกตลอดเลยนะ
ได้ ค่ะ อ่ะอุ๊ยเอาดีๆ
จริงครับผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับ
เอาเยอะแยะกิจไม่ได้คนแบบอิจฉาพี่สวยจังได้เล่นกับกิจอยากเล่นกับพี่กิจบ้างอ่ะนู่นนี่นั่นแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหมดเลยนะที่บอกอ่ะ
อ๋อ โอเคครับผมเข้าใจพี่สวยไม่โกหกผมหรอกผมเชื่ออยู่แล้ว
<laughs> โซ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ patch ใหม่ของ Naraka นะครับผมเรียกว่า patch นี้เนี่ยอวย Tarka Ji แบบเต็มที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการปรับ skill รวมถึง skin ต่างๆที่เข้ามาในเกมนะครับผมอวย Tarka Ji แบบสุดๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองเล่น Naraka Bladepoint นะครับก็สามารถโหลดได้ตรงใต้ลิงก์ description ของคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับช่วงแรกๆอาจจะเล่นยากหน่อยแต่ถ้าเล่นไปสักพักจะติดใจนะครับผมสำหรับ Naraka เลิกไม่ได้เลยนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยตอนแรกก็กะเล่นเอาขำๆนะครับผมตอนนี้ก็เล่นไปแล้วนะครับ 1,795 ชั่วโมงกับอีก 7,000 กว่าแมตช์นะครับผมมันติดจริงทุกคนสนุก add มาได้นะครับผมสำหรับ ID ผมนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปในเกม Naraka Bladepoint นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม